สวัสดีครับคุณผู้ชม เอฟ ซี ทั่วแดนทั่วโลกนะครับ วันนี้มีโอกาสได้โจทย์มาจาก หลายๆแม่ๆนะครับน่าจะเป็น แม่แอนนี่พี่ข้าวนะครับ บอกว่าแต่งเพลงให้สุพจน์สายโยกหน่อยนะครับ พอดีวันนี้ก็ เสร็จงานก็เลย แต่งเพลงสุพจน์สายโยกครับ เป็นกำลังใจให้ช้างสุพจน์สายโยกด้วยนะครับ สุพจน์สายโยกโยกไปโยกมาเขาคือฉายาผู้รักษาประตูนักบอลทีมช้างน่ารักน่าเอ็นดูชายพจน์สู้สู้พ่อแม่ เอฟ ซี ช่วยเชียร์ช่วยเชียร์น้องหน่อยช้างสุพจน์สายโยกขอให้มีโชคถ้าใครเข้ามากดไลค์อยู่ดีมีแห้งให้เฮงให้รอดปลอดภัยขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ให้สุพจน์สายโยกสุพจน์สายโยกโยกไปโยกมาเขาคือฉายาผู้รักษาประตูนักบอลทีมช้างน่ารักน่าเอ็นดูชัยพจน์สู้สู้พ่อแม่ เอฟ ซี ช่วยเชียร์สุพจน์สายโยกผมอยู่บ้านสโน ตำบลกระเพาะอำเภอท่าตูมสุรินทร์ดูผมไลฟ์สดเตะบอลเล่นบาสฟินฟินมาเที่ยวสุรินทร์มาหาสุพจน์สายโยกสุพจน์สายโยกโยกไปโยกมาเขาคือฉายาผู้รักษาประตูนักบอลทีมช้างน่ารักน่าเอ็นดูชัยพจน์สู้สู้พ่อแม่ เอฟ ซี ช่วยเชียร์มาหาเนเด้อ มาหาสุพจน์สายโยก เอฟ ซี ทั่วแดนทั่วโลก ขอบคุณทุกกำลังใจสุพจน์สายโยกโยกไปโยกมาเขาคือฉายาผู้รักษาประตูนักบอลทีมช้างน่ารักน่าเอ็นดูชัยพจน์สู้สู้พ่อแม่ เอฟ ซี ช่วยเชียร์ช่วยเชียร์ผมหน่อยช้างสุพจน์สายโยกขอให้มีโชคถ้าเข้ามากดไลค์อยู่ดีมีแหงให้รอดปลอดภัยขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ให้สุพจน์สายโยกสุพจน์สายโยกบ้านผมอยู่บ้าน สุพจน์สายโยกผมอยู่บ้านสโน ตำบลกระโพอำเภอท่าตูมสุรินทร์ดูผมไลฟ์สดเตะบอลเล่นบาสฟินฟินมาเที่ยวสุรินทร์มหาสุพจน์สายโยกมาหาแน่เด้อ มหาสุพจน์สายโยก เอฟ ซี ทั่วแดนทั่วโลก ขอบคุณทุกกำลังใจ สุพจน์สายโยก โยกไปโยกมา เขาคือฉายาผู้รักษาประตู นักบอลทีมช้าง น่ารักน่าเอ็นดู ชัยพจน์สู้สู้ พ่อแม่ เอฟ ซี ช่วยเชียร์ สุพจน์สายโยก โยกไปโยกมา เขาคือฉายาผู้รักษาประตู นักบอลทีมช้าง น่ารักน่าเอ็นดู ชัยพจน์สู้สู้ พ่อแม่ เอฟ ซี ช่วยเชียร์ มาหาแน่เด้อ มาหาสุพจน์สายโยก เอฟ ซี ทั่วแดนทั่วโลก ขอบคุณทุกกำลังใจ มาหาแน่เด้อ มาหาสุพจน์สายโยก เอฟ ซี ทั่วแดนทั่วโลก ขอบคุณทุกกำลังใจ
ขอบคุณนะครับบทเพลงวันนี้ผมแต่งเพลงชื่อสุพจน์สายโยกนะครับตอนนี้ก็เป็น demo ขึ้นมานะครับตอนนี้ ท่านไหน จะสนับสนุนในการสร้างสรรค์ในการทำดนตรีหรือว่าทำให้บทเพลงสมบูรณ์ก็สามารถที่จะ inbox หรือว่าติดต่อผมเข้ามาได้นะครับชื่อเพลงสุพจน์สายโยกขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจนะครับช้างน้อยสุพจน์สายโยกกำลังน่ารักน่ารักนะครับ